เอาค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่ครัวพารวยเนาะค่ะ อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางอันใดที่แม่ครัวลงไปหรือว่าเสนอไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องน่ะ ถ้าหลุดกับแม่ครัวกะขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่ครัวกะทุกอาจารย์หรือว่าแม่ครัวหรือว่าเซียนต่างๆเพิ่นกะ อ่ะคัดเน้นหรือว่า ทำสุดความสามารถ มั่นใจจนได้นำเสนอพุ่นละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาสำหรับผู้ที่เปิดดวงจะมาเปิดดวงกับปูสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้จะมาเปิดดวงกับปูสี่ศูนย์โทรมาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า นี่คือเบอร์ติดต่อแม่ครัว <coughs> โทรเข้ามาบางครั้งแม่ครัวกับค่าทำงานอยู่อาจจะบ่ได้รับ บางครั้งก็ได้รับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางครั้งก็ได้รับ บางครั้งก็บ่ได้รับ กะโทรเข้ามาใหม่บางครั้งถ้าแม่ครัวว่างแม่ครัวก็รับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ อ่าผู้จะเข้ามาเปิดดวง บางสองมือที่ผ่านมาสองสามมือที่ผ่านมาเนี่ยแม่ครัวผู้รับโทรบ่หวาดบ่ไหวค่ะพี่น้อง เพิ่นเปิดดวง เพิ่นเปิดดวง ไปแล้วเพิ่นโชคดีกันหลายคนเนาะค่ะ เอาก็ดีใจนำดวงผู้เพิ่นดวงมาไวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดวงมาไวดวงเร็วหรือว่าไม่ดวงอยู่แล้ว โชคว่าเปิดจังสิ ปูเพิ่นเปิดให้ก็ได้เร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับผู้ที่จะจอง เหรียญหลวงปู่ทวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เปิดดวงแล้วยังบ่เฮงบ่ปัง เอาหลวงปู่ทวดไปใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลวงปู่ทวดเอาไปใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองไว้ อ่าพกผ้าไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยเพราะว่าพระศรีวลีเป็นพระที่เดินทางที่ตลอดปลอดภัย ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ที่ชื่อดัง หมูเฮงบ่ดีวาสนาบ่เฮงวาสนาบ่ดีดวงบ่เฮงดวงบ่เปิด พระศรีวลีกับหลวงปู่ทวด ใครอยากได้อ่ะ ติดต่อเข้ามาทางแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ติดต่อเข้าทางมาทางแม่ครัวจองหนึ่งชุด เปิดดวงฟรี หนึ่งรายชื่อค่ะพี่น้อง อ่ะได้สองเด้งน้ำกันเนาะค่ะ ได้สองเด้งด้วยกัน ได้ทึ่งพระศิวลีได้ทึ่งหลวงปู่ทวด เด้งที่สองเด้งที่สามก็คือ เปิดดวงฟรี โทรกันเข้ามาค่ะพี่น้องโทรกันเข้ามาได้ ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าแม่ครัวบ่รับก็ถือว่า ทำงานอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าว่างแม่ครัวก็จะโทรกลับ อ่ะ ผู้ใดดวงเฮงดวงปังอยากเฮงอยากปัง โทรเข้ามาหาแม่ครัวค่ะพี่น้อง เอาสำหรับผู้เปิดดวง เปิดดวงใครมาเปิดดวงหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาเปิดดวงกับแม่ครัว ถ้าผู้ใดเปิดดวงแล้วก็ถือว่าคันผู้ใดเปิดดวงนะแม่ครัวก็ถือว่า ทำบุญลงครัวกับปู่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องเนาะได้สองเด้งคือกันอันนี้ก็ได้ <laughs> เอาแม่ครัวคือว่าโดนเทเซียวของผู้ใดมาลงละรอบนี่ ยาย ข้าบรรยาย สายสุรินทร์ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้บนออกล่างตรงๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอบนี้แม่ครัวสิเฮ็ดจังใดบาด กันพี่น้องเพราะว่าตัวเลขแนวทางคือตัวเดียวจับคู่มีสองคู่แค่นั้น บ่เสียหลายกันไว้เลยค่ะพี่น้องเฮา เพิ่นเพิ่นให้บนมาออกลางรอบนี้แม่ครัวสิเฮ็ดแบบใดเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี บ่ขาดทุนหรือว่าบ่ผิดหวัง ในตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขพร้อมกันค่ะ สายสุรินทร์งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดเบิ่งแน่พี่น้อง เป็นตะเลียใจบ่ อืม ให้บนสู่อนให้บนเก้าพะนะ จับคู่มีหาเก้าหกเก้าสองหางพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหมกทกใจแห้ง อ่ะ รอบนี้ แม่ครัวจะจัดให้แบบไม่ผิดหวังเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิบหกตุลา เออกับ กับ เลขวิ่งสายสุรินทร์
บอกคลิปวันนั้นไปสต็อกไว้ สต็อกไว้บ่ เอา แม่แบงค์ร้อยแม่ไปใส่
เอาไปจ่ายรถ เลขวิ่งสายสุรินทร์มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ อันนี้แม่ครัวสิให้ กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะกันเพราะหยัง เลขวิ่งตัวเดียวไม่เสียหลายแน่นอน รอบที่แล้วมากเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้ตรงๆเลย รอบนี้มาอีกแล้ว
ใช่บาทบ่นี่
แมน เพิ่นมาสามองค์ก็ใส่องค์ละสองหน่วย เอา เพิ่นให้เน้นตัวใดบาดนี่เพิ่นมีเน้นพร้อมเด้พี่น้องรอบนี่ นี่ อ่ะ แม่ครัวสิเฮ็ดให้พี่น้องบ่บ่แบบบ่ผิดหวังเพราะว่าหยังติพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียว เบิ่งแน่ไปตัดเสียดายให้งวดที่ผ่านมาเป็นจังได เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นจังใดเบิ่งแหน่เป็นตาเสียดาย ห้าเก้าหกเก้าสองหาง รอบนี้มาอีกแล้ว แม่ครัวเฮ็ด บนกันล่างเด้อค่ะพี่น้องบานนี้เด้อ เพราะว่าเสียดาย คันว่าบนนี่กะ มาลงล่างนี่ที่พ่อให้พี่น้องโอ้ยซื้อบนพันไปออกล่างประมาณนี้นะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเลขสองหางบอเสียหลายค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งสายสุรินทร์ ศูนย์ตัวเดียว จับคู่มีศูนย์เก้าศูนย์แปดเน้นที่ศูนย์เก้าแคปหน้าจอไว้พิจารณาหาลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องมือนี้ลอตเตอรี่ออกแล้ว ลอตเตอรี่ออกแล้วจับเลยค่ะพี่น้องจับเลย มักตัวใด เพราะว่าขันบ่จับไว้มันจะเบิดก่อน <laughs> เอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ